สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง Arduino Creatively นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาทำประตูไฟฟ้า episode แรกนะครับ เริ่มจากอุปกรณ์ของเราเลยนะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกของเรานะครับ จะเป็นกลอนประตูไฟฟ้าแบบ 12 โวลต์นะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปคือ Arduino Uno Shield เวอร์ชัน5.0 อันต่อไปนะครับ ตัวบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino Uno ส่วนอันต่อไป เอาไว้ให้กระแสไฟฟ้ากับตัว Arduino Uno คือ สาย USB แล้วสิ่งที่สำคัญที่เราขาดไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีมันเราจะไม่สามารถต่อวงจรได้ก็คือ สาย jumper เมียผู้แล้วก็ผู้ผู้แล้วก็เมียเมียนะครับ ตอนนี้นะครับผมจะสอนวิธีการทำงานของไอตัวกลอนไฟฟ้า 12 โวลต์ตัวนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเลยเราต้องแกะอันนี้ก่อนนะครับ อ้าวเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนแรก เอาสาย USB มานะครับ แล้วก็เสียบเข้ากับตัว Arduino เสียบเสร็จแล้ว ให้เราเอาสายไฟผู้ผู้มานะครับ แล้วก็ดึงออกมาสองเส้นอึ๊บแล้วก็เอาสีเทาหรือสีน้ำตาลเสียบ GND แล้วก็เอาสีแดงเสียบ 5 โวลต์นะครับ นี่ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือ เอากลอนประตูมานะครับ เราจะเห็นนี่ แล้วมันจะมีสายต่ออยู่ มีสีดำกับสีแดง ให้เอา GND นะครับ มาต่อสีดำฟึบเสียบไปเลย แล้วก็เอาสีแดงเนี่ย 5 โวลต์อะมาต่อกับจุกตรงนี้พอต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกแล้วก็ต้องเอา power bank มาแล้วก็เสียบ แล้วเนื่องจากว่าไอตัวเซ็นเซอร์นี่นะครับ มันเป็นตัว 12 โวลต์ แต่ไอตัวจ่ายไฟนี่มันเป็นเพียงแค่ 5 โวลต์ เราจึงต้องใช้มือในการช่วยแปะ จะเห็นว่ามันจะค้างอยู่ด้านใน มันไม่สามารถค้างเองได้ เพราะว่าพลังแม่เหล็กมันไม่พอ เพราะว่ามันมีแค่ 5 โวลต์นะครับ แต่ถ้าพอเราถอดออกปุ๊บ ปัก มันจะเด้งออกทันที ลองเสียบใหม่นะครับ แล้วก็อึ๊บ จะค้าง พอเราถอดปุ๊บ มันก็จะออกมา อันนี้คือวิธีการทำงานของมันครับ ต่อมาเนี่ย การที่เราจะทำอะไรบางอย่าง เป็นประตูล็อก เราก็ต้องมีตัวที่ให้มันปลดล็อกใช่ไหมครับ ใส่รหัสผ่าน หรืออะไรเงี้ย ตัวที่เราต้องใช้คือ RFID การ์ด RFID ตัวคีย์ของ RFID แล้วก็ตัวแพด ใส่รหัสผ่านนะครับ ส่วนแหล่งพลังงานอย่างที่ผมบอกไปในช่วงก่อนว่าเราต้องใช้ 12 โวลต์ เราจึงต้องใช้ถ่านลิเธียม 3 ก้อนและรังถ่าน สำหรับใส่ถ่านลิเธียม 3 ก้อน โอเคครับ ต่อไป การแสดงผลว่าเราใส่รหัสถูกหรือไม่ถูก เราจำเป็นต้องใช้ตัวหน้าจอ LCD แล้วก็จำเป็นต้องใช้ตัว I2C จึบ จะเห็นว่าอุปกรณ์ของเรานั้นเยอะมาก เราจึงต้องใช้เจ้าตัว Arduino Shield Arduino Shield ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวที่ ช่วยให้เราต่อวงจรได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวผมจะแกะถุงนะครับ อันนี้คือเจ้าตัว Arduino Shield ของเรานะครับ ซึ่งเจ้าตัว Arduino Shield ตัวนี้จะคู่กับตัว Arduino uno เมื่อเราเสียบลงไปนะครับ เราต้องเสียบให้ถูกด้านนะครับ จะเป็นด้านนี้นะครับ เป็นด้านนี้เราต้องเสียบให้มันตรงขาเป๊ะๆตรงขานะครับ เดี๋ยวซูมไปใกล้ๆ อันนั้นหนอน จะมีตรงขาตรงนี้นะครับ ใส่ให้มันตรงร่องเป๊ะๆอึบ ถ้าไม่ตรงก็จะใส่ไม่เข้า ฟึบ ต่อมานะครับ เราจะมาต่อวงจร RFID ตัวนี้กัน เราต้องใช้สายไฟ เมียผู้จำนวน 7 สายด้วยกันนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไป ขั้นตอนแรกครับให้เอาสายเสียบตรง นี้ เสียบไปเรื่อยๆเลยนะครับ อึ๊บ เสียบสายที่ 3 แล้วสายที่ 4 แล้วจากนั้นจะเห็นมีตรงกลางตรงนี้นะครับ ตรงกลางนี้เราไม่ต้องเสียบนะครับ เราข้ามมาตรงนี้เลย แล้วก็เสียบ โอเคครับ พอต่อมานะครับ เราจะต้องเอาอันนี้เสียบตรงสายตรงนี้นะครับ แล้วผมเอาตัวเมียผู้มาก็เพราะว่าจะได้เอาสายอันนี้เสียบอีก ต้องมีสายตัวเมียเมียนะครับ อึ๊บ เอามา7สาย แล้วจากนั้น ก็เสียบตามสายตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเสียบเสร็จแล้วเดี๋ยวผมตัดมา พอเสียบเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีขาที่อยู่ตรง SDA นะครับ ขาที่อยู่ตรง SDA นะครับ ให้เราเอามาเสียบตรงพิน 10 เราต้องหาพิน 10 10 อยู่ไหน 10 อยู่นี่ อึ๊บ แล้วต่อมามันจะมีขาต่อจาก SDA จะเป็น SDK นะครับ สายสีแดง สีแดง สีขาว สีขาว SDA เอามาเสียบกับช่อง 13 ตัวนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นตัวสายสีส้ม สายสีส้ม โอเค สายสีส้มจะเป็นสายสีเทานะครับ ซึ่งสายสีส้มเราจะต้องเสียบตรงที่พิน 11 อึ๊บ ต่อจากพิน 10 เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นขาของ MI ก็คือขาสีเหลือง ขาสีเหลืองให้เราเอามาเสียบตรงพิน 12 อึ๊บ ต่อมาก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็น GND นะครับ GND ก็จะเป็นสายสีเขียว สายสีเขียวก็มาสายสีเขียว ตรงนี้นะครับ พอสายสีเขียวเราเอาต่อไว้ที่ GND ตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงตัว G นี่เลย เสร็จแล้วสายสีน้ำเงิน ก็ต่อกับสายสีน้ำเงินต่อมาจะเป็นตัว RST reset นะครับ ให้เราต่อไว้ตรงพิน 9 สายสุดท้ายจะเป็น 3.3 โวลต์นะครับ ให้ต่อกับพิน 3.3 โวลต์เลย ซึ่ง ตรงนี้มันยังไม่มีนะครับ แล้วก็เลยต้องต่อขามาเองนะครับ ซึ่งถ้าผมดูจากตัววงจรของบอร์ด TU นี่นะครับ ตัว 3.3 โวลต์ตรงนี้จะมาต่อตรงนี้ แล้วก็เอาขา 3.3 โวลต์นะครับ เสียบตรงนี้เลย ตอนนี้วงจร RFID แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ อุปกรณ์ต่อไปที่เราต้องใช้นะครับคือตัวรีเลย์ ซึ่งรีเลย์นะครับ จะมี3ขาอยู่ตรงนี้ ให้เราเอาตัว3ขาตัวเนี้ย ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขวาสุดเสียบ GND ส่วนตรงกลางเสียบ5โวลต์นะครับ ตอนนี้เราเสียบสาย jumper แล้วนะครับ แล้วก็จะเอา สาย GND เสียบกับตัว GND อึ๊บ แล้วก็5โวลต์ ก็เสียบกับตัว V แล้วก็ตัวนี้นะครับ จะเป็นสายเอาไว้สำหรับควบคุมรีเลย์นะครับ ซึ่งเราจะเอาไว้ต่อกับขาดิจิตอลพิน3ตอนนี้เราก็ต่อรีเลย์เสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูที่แบตลิเธียมกันนะครับ เราจะเอา แบตลิเธียมขั้วลบของอันนี้นะครับ มาเสียบกับขั้วบวกของอันนี้นะครับ พอเราเสียบได้แล้วนะครับ เราก็จะสามารถตัดขานี้ทิ้งไปได้แต่ว่าผมไม่ตัดนะครับ ตอนนี้เราก็มีลังถ่านที่ใส่ลิเธียมได้3ก้อนแล้วนะครับ แล้วเราก็เอาตัว uno มา แล้วก็เอาขั้วบวกเนี่ยครับ เสียบตรงรีเลย์นี่เลย เอาสายตรงนี้นะครับ เสียบตรง NC ก็คือ normal close ของรีเลย์ แล้วจากนั้น เอาตัวอันนี้มานะครับ แล้วก็เอา ขั้วบวกของมันเสียบตรงคอม แล้วก็ขันน็อตให้แน่น นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาขั้วลบ ต่อกับขั้วลบของ อันนี้เลยนะครับ แปะ เรียบร้อย ตอนนี้เราไปดูโค้ดกันเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะอัปโหลดโค้ดไว้นะครับ เดี๋ยวอัปโหลดโค้ดเสร็จแล้ว เรามาดูผลกันเลย แล้วเดี๋ยวผมจะอัปโค้ดไว้ในลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ตอนนี้ก็อัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ Put your card to the reader เรียบร้อยครับ มันล็อกเรียบร้อยแล้วก็สำหรับ episode แรกนะครับ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้ครับ แล้วเดี๋ยวผมอัปโหลด โค้ดไว้ในใต้ลิงก์ description ของคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ